มาสอนในการดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ ว่าระบบเราสามารถดูย้อนหลังได้ยังไงนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเลือกรถสักคันหนึ่งที่ต้องการดูข้อมูลย้อนหลังนะครับผม จะเห็นได้ว่าฟีเจอร์ด้านล่างนะครับ จะมีฟีเจอร์ของรูปดวงตานะครับ ก็คือการดูข้อมูลย้อนหลังนั่นเองนะครับผม ให้เราทำการคลิกเข้าไปนะครับ ข้อมูลการดูย้อนหลังนะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ถึง 6 เดือนเลยนะครับผม ด้านซ้ายมือนะครับ ทางลูกค้าสามารถเลือกวันเวลาที่ต้องการดูได้นะครับ เช่นผมต้องการดูวันนี้ตั้งแต่ 7 โมงนะครับ เป็นต้นไปนะครับผม แล้วก็แสดงข้อมูลมานะครับ ด้านขวามือนะครับ เราสามารถกดปุ่ม Replay เพื่อที่จะจำลองภาพของวันนี้ตามเวลาที่เราระบุได้นะครับผม เมื่อเรากดคลิกเข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ด้านซ้ายล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่ารถจอดเครื่องยนต์ทำงานอยู่เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผม รถได้มีการออกวิ่งไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผม ตรงนี้นะครับ รถมีการขยับเขยื้อนช่วงเวลา 11 โมง 30 นาทีนะครับผม เรากดปุ่ม Replay ต่อนะครับ ไอคอนต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ มีไอคอนอะไรบ้างนะครับ จะมีในเรื่องของสถานะดับเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเกิดเป็นสีแดงนะครับผม ถ้าเป็นรูปตัว P ก็คือจอดรถเครื่องยนต์ทำงานอยู่นั่นเองนะครับ นะครับอันนี้ ด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับเร่งสปีดวิดีโอได้นะครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ การส่งข้อมูลของทางระบบเรานะครับค่อนข้างถี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้งไหนนะครับ มันจะแสดงรายละเอียดการเข้าโค้งมาให้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับ นะครับผม ตรงนี้นะครับที่รถได้มีการจอดไว้นะครับ หากทางเราต้องการเข้าไปดูบริเวณแถวนี้นะครับ ที่เขาจอดอยู่ สามารถวาง Street View ได้เลยนะครับผม ว่ารถที่เข้าไปจอดอยู่นะครับ ก็คือสถานที่ไหนนะครับผม บริเวณไหนนะครับ สามารถปรับเป็นดาวเทียมตรงนี้ได้นะครับผม จะได้เห็นว่ามีตึกอาคารบริเวณแถวนี้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ปั๊มอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม แล้วก็สามารถกลับมาที่แผนที่ได้นะครับผม ส่วนด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ก็คือระยะเวลานะครับ ที่ผมกำหนดไว้ก็คือ 7 โมงนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ที่เขาวิ่งได้ทำการนะครับ ก็คือ 6 ชั่วโมง 52 นาทีที่ผ่านมานะครับ ระยะทางโดยรวมนะครับ จนถึงเวลาบ่าย 2 นะครับผม ใช้ไปแล้ว 46.11 กิโลเมตรนะครับผม ตรงนี้นะครับ